เอ้ยยังไม่มานี่วะ
รู้หรือไม่ทำอะไรใหญ่มากสุด
รู้หรือไม่นะครับผมจะมาถ่ายทอดสดโดยสัตว์โลกอม อมตีน
รู้หรือไม่
ตอนนี้เราจะมาถ่ายคลิปบอนนี่กับชิก้ากันมังโดนยิง
เอาครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับวันนี้พบกับวันนี้เดี๋ยววันนี้เอาส้มก็จบกันเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาเออรู้หรือไม่
เอื้อบอนนี่ตาย ถ่ายคลิปมาครับทำปืนใหญ่
เชี่ย
อือหือ
เออรู้หรือไม่ สัตว์อะไรที่อยู่ในบ้านเป้แล้วเป้มีสัตว์อะไรมั่ง
เออหมาครับ
เออไม่ใช่
อะไรครับ
รู้หรือไม่รู้เปล่าตอนที่เป้ไปห้างเนี่ยโอ้โหบันไดนี่มันไหม้หมดเลยรู้เปล่ามันเป็นไงบันไดบันไดหนีไฟ
เป้ก็กดไว้ด้วยเถอะเดี๋ยวมันแบบ
โอ้โห นั่นแหละคือบันไดหนีไฟเป็นสัตว์อีกชนิดนึงนั่นแหละเดี๋ยวก็เอาไปเถอะเนอะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปฏิพิชัยแสงพบกับท่านเป้ซึ่งเป็นผู้แต่งคลิปอีกแล้ว
ใช่ครับบอนนี่เดี๋ยวเบนนี่เอาซ้ำกูจองจำเอาไว้ครับช่องเนี้ยหนุกจะตาย
ครับครับผมคือเฟรดดี้ครับท่านเป้นี่คือบอนนี่ครับ
เนี่ย
ส่วนคนคือชิก้านั่นก็คือตันหยงนะครับ
ตันหยงอะไรอ่ะ
แต่งไงอะ
นั่นเออก็รู้หรือไม่ทำอะไรใหญ่มากสุดทำโตโตเอ๊ะ
ฮะ โตมากเลยนะครับพี่
ขี้อะไรใหญ่มากสุด
ฮะนั่นก็คือขี้ขี้ทาง
โอ้ ผมนี่สต็อปอยู่เมาเลย
ตอบยังอ่ะ
เนี่ยเห็นวันนี้ทอยวันนี้เปล่า
โอ้โหปืนปืนเลเซอร์มันจ่อเลยครับ
ผมนี่ รู้หรือไม่ใครจะถูกโดนยิงก่อนอันดับหนึ่ง
ชิก้า
ไม่ครับคนที่จะกันก่อนนั่นคือบอนนี่แล้วต่อไปก็ชิก้านั่นเองครับเย็ดเด้ง
บอน อุ้ยตั้งขาเว้ย
แต่ทุกคนบอกว่า คุณเคยใส่กางเกงในบาร์บี้ไหมเฮ
จะบอกให้รู้หรือไม่
้
ตั้งแต่ Man of รู้หรือไม่ยังไงก็เป็น Man Phantom รู้หรือไม่
ไม่ใช่หลังจากที่เราแต่ง
ฮะ
The Return to The Return to รู้หรือไม่หลังจากที่จบไปเราแต่งคำว่า Five Nights at รู้หรือไม่คนละเกมและแล้วคนละเรื่องด้วย โอ้
โอ้ครั้งนี้คิดถึงผมไหม
ไม่
มีดุนไหม
ไม่
มีปีไหม
ไม่ ตื่นเออ ไอเชี่ยกูไม่มีดุนแล้วกูจะฉี่ได้ยังไงวะ
มุกโดยสัตว์โลกอม อมตีนจ้า
เดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้ว
โอเคกี่นาทีแล้ววะ
ขอจบด้วยเพลงดีกว่า
โอเคเอาเป็นเพลงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บโอ้ยแม่งเลยจังเลย
เพลงอะไรดีครับ
โอเคขอจบ ละเป็นเพลงดีกว่าเออเออจะจบละ โอเคขอจบแค่นี้ โอเคขอจบแค่นี้
I never knew, I never knew that everything was falling through, that everyone I knew was waiting on a cue to turn.